สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อนะคะ มากันที่วันถัดมา มากันที่วันเสาร์ค่ะ เสาร์นะจ๊ะหนึ่งถึงสิบหก หนึ่งถึงสิบหก มีนานี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปเป็นไปในทิศทางใดนะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงแบบ general reading ดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือ general reading ดวงทั่วๆไป โอเคไหมอ่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ของคุณ main energy หลักของคุณจะเป็นยังไงนะคะไพ่ใบแรกค่ะเป็น Judgment Judgment Four of Wands ไม่ใช่ Four of Wands Four of Swords Ace of Pentacles ค่ะ สามถ้วย The Sun Queen of Wands ขอดูเขาคนนั้นของคุณค่ะ เขาคนนั้นของคุณ เขาเป็นอย่างไรบ้างคะ เขาคนนั้นของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูสถานการณ์ของเขาก่อน Queen of Wands ไม่ Queen of Swords <laughs> เจ็ดถ้วย Ace of Cup Star The Star The Star The Star Ace of Cup แล้วก็ Two of Pentacles ค่ะ โอเคไพ่ใบแรกของคุณค่ะ วันเสาร์จ๋า อาจารย์บางทีนะ อัดคลิปแล้วเมื่อกี้เพิ่งอัดคลิปนี้ไปก็อาจจะไปเอ่ยชื่อในวันของเมื่อกี้ได้ เพราะฉะนั้นยึดหลักไว้ว่าวันนี้คือวันเสาร์โอเคไหมไพ่ใบแรกเป็น Judgment ค่ะ Judgment คือการปลดปล่อย ปลดปล่อยจากอะไร Judgment คือการปลดปล่อย เช่น การปลดปล่อยจากทำดีได้ดี ทำไม่ดีก็ได้ไม่ดี ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ส่วนใหญ่ Judgment จะปลดปล่อยไปในทิศทางที่ดี เช่น สมมุติว่าถ้าคุณเจออะไรที่ไม่ดีมาเมื่อในอดีต ปัจจุบันนี้หรือเดินที่จะเดินไปข้างหน้า คุณจะได้รับการปลดปล่อยแล้ว การปลดปล่อยนั้นอยู่ที่กรรมของคุณกรรมดี กรรมไม่เกินกรรม สมมุติว่าถ้าเกิดลักษณะของคนที่เจอความทุกข์มา คุณก็อาจจะถูกปลดปล่อยจากความทุกข์และมีความสุขมากยิ่งขึ้น ที่ผ่านมารักของคุณเป็นยังไง มีการเบรกพักไหม มีการหยุดนิ่ง หลบเลียแผลกายแผลใจอยู่ไหม เพราะว่ามันมีสามถ้วยมี third party เข้ามาตรงนี้หรือเปล่า หรือว่าคุณแอบไปรักเพื่อนในที่ทำงานเพื่อนกันหรือเปล่า หรือคุณชอบปาร์ตี้ ใครหนีไปแต่งงาน คุณจะแต่งงาน หรือใครหนีไปแต่งงานหรือเปล่า Ace of Pentacles อยากได้เงินก้อนโตไปทำอะไรเนี่ย ไปทำอะไร มีคนเข้ามาไหมคะ มีคนมาหยิบยื่นไมตรี มีคนมาหยิบยื่นโอกาส ความรักความสัมพันธ์มีเงินมีทองมาเกี่ยวข้องด้วยไหม คุณเป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนที่มีความรอบรู้เฉพาะทาง มีความฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณดี มีความคล่องแคล่ว มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่อาจจะเป็นแม่ไม้ก็ได้ พ่อไม้ก็ได้ เป็นคนเก่งทีเดียว เป็นคนคล่องในเรื่องของการทำงาน หรือเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มี passion ในการทำงาน ไม่ว่าคุณจะคิดการสิ่งใดนั้น คุณจะไปมันให้ถึงจุดหมายปลายทางประมาณนั้น อ่า Judgment คุณคืออะไร คุณรักใครสักคนหนึ่ง แต่ความรักนั้นมีคนเดินจากไป คุณเทเขาหรือเขาเทคุณคะ มีการเดินจากไปมีใครกลับมาไหม อ่า มีเด็กเข้ามาไหม อารมณ์ของเด็กหรือคุณอาจจะอยากขอโอกาสจากความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ คุณมีครอบครัวแล้วหรือเปล่า หรือว่าคุณเป็นคนรักครอบครัว หรือใครที่มาข้องเกี่ยวกับคนคนนั้น เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วไหมคะ ขอดู Queen of Wands คุณคืออะไร The Death The World The Tower อาจารย์มองเห็นรักของคุณนั้นอ่ะ มันอยู่ก้ำกึ่ง เหมือนว่าคุณในอดีตที่ผ่านมาคุณกับเขาอาจจะจบความสัมพันธ์กันไปแล้ว การจบความสัมพันธ์เพราะความใจร้อน เพราะความวู่วาม เพราะอีโก้ เพราะการ ยอมหักไม่ยอมงอก็ได้ หรือเพราะการที่คุณไปรับรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขาว่าเขารักคุณเพราะเงินของคุณ เขารักคุณเพราะว่าคุณมีผลประโยชน์ต่อเขาก็ได้ คุณได้รับรู้อาจจะได้รับรู้สิ่งต่างๆที่ที่ผ่านมาเมื่อในอดีต เรียกว่ารู้ รู้มากขึ้นหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม ได้รับรู้ว่าเขาคนนั้นอาจจะไม่ได้จริงใจกับคุณ ได้รับรู้ว่าเรารู้สึกว่าเขารักเราเพราะเงินของเรา เขารักเราเพราะเราเก่ง เพราะรักเราเพราะผลประโยชน์ในการ support กัน เออ คุณตื่นรู้ประมาณว่าตื่นรู้ จริงๆอาจจะรู้มานานแล้วก็ได้ แต่ยังไม่ไม่ตื่นรู้เท่านี้ รู้แต่ก็ยัง รู้ว่าเขาหลอก แต่ก็เต็มใจให้หลอก แต่ตอนนี้รู้ว่าเขาหลอกก็จบความสัมพันธ์ก็ได้ อาจจะไปจับได้ว่าเขามีคนอื่น อาจจะไปจับได้ว่าเขาคุยแอบคุยกับคนอื่น อาจจะมองถึงประเด็นที่ว่าเขาเองอาจจะทำอะไรลับหลังคุณ โดยที่คุณ ไปรับรู้ แล้วทำให้ความสัมพันธ์นี้มันถึงการอวสานหรือจบลง นะคะ มันจบลงแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยด้วย มันอาจจะจบลงแบบว่า พอคุณรู้อะไรมาหรือคุณรู้ว่าเขานอกใจคุณหรืออะไรสักอย่างเนี่ย คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ควรอยู่กับ ความสัมพันธ์แบบนี้อีกแล้ว หรือไม่ควรอยู่ตรงนี้อีกแล้ว เออ ประมาณนั้น บางคนมันเป็น the death กันไปเลย มันจบแล้วก็จบแบบกระทันหันนะ จบแบบด้วยอารมณ์ด้วย ด้วยอารมณ์ด้วยความรู้สึกที่แบบ มันต้องควรจบ มันไม่ควรอยู่ตรงนี้อีกแล้ว ประมาณนั้นนะจ๊ะ อืม แต่ยังมีบางครั้งในความในใจของคุณนะการจบไปแล้วก็จริง การจบไปด้วยความโมโห การจบไปด้วยแรง แรง แรงโมโหที่คุณได้รับรู้อะไรมา แล้วคุณเดินออกมานั้น อาจจะเป็นการประชดประชันก็ได้นะ เป็นลักษณะของการประชดประชันหรือการตัดสินใจโดยที่ไม่ได้คิดให้ละเอียดรอบคอบ พอโมโหมากก็ตัดสินใจออกไปเลยแบบนั้นน่ะ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ อารมณ์ของคุณอาจจะออกอาการนั้น อืม เพราะว่าอย่างที่บอกไม่ชอบอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันอึมครึมหรือเป็นตัวเลือกใคร คุณคิดว่าคุณก็มีความเก่ง มีความฉลาด มีความสุขได้ด้วยตัวเอง แต่พออารมณ์เย็นลง พอดาวดิ่งลงแล้วก็มีความรู้สึกยังเสียดาย เสียใจ เสียความรู้สึก แล้วก็ทำให้คุณต้องผิดหวังกับความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างมาก ประมาณนั้นหรือเปล่า อ่ะ คุณอาจจะคุยกับคนธาตุดินพฤษภกันมังกรน้ำกรกฎมีนพฤศจิกค่ะ คนที่คุณรักอะเขาเป็นยังไง Queen of Swords ค่ะ เขาก็ค่อนข้างมีโก้นะ เจ็ดถ้วย Ace of Cups Star แล้วก็สองเหรียญ คือค่อนข้างมีโก้ ค่อนข้างมีช้อยเยอะ ค่อนข้างมีตัวเลือกเยอะ ค่อนข้างเป็นคนที่มีรักเยอะ แล้วรักของเขาจะเป็นคนที่มีรักใหม่ๆเข้ามาตลอดเวลา มีอะไรใหม่ๆ มาหยิบยื่น ช้อยเยอะ ค่อนข้างเลือกได้ในความสัมพันธ์นี้ ค่อนข้างเป็นคนที่ อ่า ไม่หวาน ขวานผ่าซากตรงไปตรงมา แล้วก็ดูแข็งแข็ง แต่เขาใช้สมองมากกว่าใช้ใจ ขอดู เครียดนะ เขาเครียดนะ จิตตกนอนไม่หลับ กินไม่ได้นอนไม่หลับกับความสัมพันธ์นี้ทีเดียวนะคะ อืม แต่เขาจะ Ace of Cups บางคนตัดกันแล้ว บล็อกไลน์ บล็อกเฟซ บล็อกใจ ตัดกันโดยฉับพลันเลยด้วยซ้ำ เพราะเขาก็รู้สึกดูเสียหน้าไหม เขาก็อาจจะรู้สึกดู เขารักคุณไหม หรือเขาก็มีคนใหม่เข้ามานะ The Wheel of Fortune ค่ะ The Devil คนคนนี้มีรักเยอะ มีรักซ้อน เป็นคนที่ลุ่มหลง เป็นคนรักรัก ออกอาจจะบางคนกินเหล้าดูดบุหรี่เที่ยวกลางคืน เที่ยวหญิง มีหญิงเข้ามาเยอะแยะ ชอบเซ็ก ชอบเรื่องสิบแปดบวก หรือเขามีคนของเขาอยู่แล้ว ใครสักคนมีคนข้างกายตัวจริงอยู่แล้วคะ เจ้าชู้เขาเป็นคนค่อนข้างเจ้าชู้ค่อนข้างเป็นผู้ชายละมุนหรือผู้หญิงละมุนก็ได้ดู friendly ดูคนเข้าหาเยอะดูเป็นคนมีเสน่ห์เพราะฉะนั้น choice เยอะก็ไม่น่าจะแปลกแต่ค่อนข้างจะมุ่งร่มลุ่มหลงกับเสน่ห์ของตัวเองเขาอาจจะคิดว่าเขามีดีเขาอาจจะคิดว่าเขามีเสน่ห์เขาอาจจะคิดว่าเขาเองเขาเป็นคนที่ไม่มีคุณเขาก็มีคนเข้าหาเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาอยากกลับมานะเขาอยากมองเขาอยากมีคุณไว้เป็นกัลยาณมิตรหรือ เขาอยากเป็นเพื่อน ยังอยากเป็นเพื่อนบางคนเป็นเพื่อนร่วมงานบางคนเป็นเพื่อนร่วมรุ่น เออ เขาก็เสียดายนั่นแหละเขาเขาก็ค่อนข้างแคร์คุณเยอะนะ ก็ค่อนข้างมีความรู้สึกพออกพอใจในตัวคุณแล้วก็แคร์คุณมากทีเดียวแต่ว่าการแคร์คุณแล้วพออกพอใจในตัวคุณนั้นเขาก็ยังเป็นคนที่รักอิสระคนคนนี้ชอบไปเรื่อยเปื่อยยังไม่คิดอยากจะลงเอยกับใครยังมีความรู้สึกสนุกสนานกับการใช้ชีวิตยังมีความเป็นเด็กอาจจะเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กเลยเขามีความเป็นเด็กคืออยากจะอยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะกินก็กินอยากจะนอนก็นอนอยากจะทำอะไรก็ทำท่องเที่ยวอ่าลันลาปาร์ตี้โดยที่ไม่ได้นึกถึงความรู้สึกของคนอื่นว่าคนที่อยู่กับเขาคนที่รักเขาจะเป็นเช่นไรทำแต่ทำอะไรก็แล้วแต่ตามแต่อำเภอใจของเขาเพราะเขาคิดว่าเขายังมีมีสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้มีสิ่งที่เขาต้องศึกษามีคนเข้ามาให้เขาศึกษาอีกมากมายยังไม่คิดที่จะมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เป็นบุคคลสำคัญแต่ถามว่าคุณเป็นคนสำคัญไหมก็มีบ้างแต่ก็ไม่มากมายจนก็ไม่มากมายจนเขาไม่มีคุณไม่ได้เขาไม่มีคุณก็ได้เพราะว่าในขณะที่เขาไม่มีคุณเขาก็มีตัวเลือกมีทางเลือกมีช้อยมีคนเข้ามาเยอะประมาณนั้นคนคนนี้เป็นคนชอบแบบ อ่าลักษณะของการ ที่ถามว่าทำไมถึงเขาถึงมาอยู่กับคุณณตรงนี้หรือวนเวียนในบางคนมันมามาด้วยกฎแห่งกรรม มาด้วยกฎแห่งกรรมกรรมเป็นผู้ชักนำกรรม เป็นคนพามาก็ได้เพราะคุณกับเขาคงเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเคยสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างวิมานในอากาศกันไว้ ความสัมพันธ์นี้เลยเป็นการไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับคุณกับเขาอาจจะวนเวียนกันอยู่ในที่ทำงานเดินสวนกันอยู่ใกล้กันก็เหมือนใกล้กันอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นค่ะเห็นไหม อ่ะสาวจ๋า เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดอย่างไรกับคุณ คนคนนั้นเขาคิดยังไงกับคุณคะ ขออาจารย์เคลียร์ไพ่ก่อนนะ เขาคิดยังไงกับคุณ ในความสัมพันธ์นี้ Six of Cups เขาอยากกลับมา เขาคิดถึงคุณอยู่ คุณกับเขาเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้ว มีแรงปรารถนาในใจ มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน เป็นคนที่ยังสามารถจะไปกันต่อได้ เพียงแต่ว่า มันเป็นความรู้สึกถึงการกลับมาของคนเก่าๆ แต่การกลับมากลับมาเพราะอะไร กลับมาเพราะ passion ความผูกพัน แรงดึงดูด เขาอยากกลับมาค่ะ King of Pentacles เขาบอกเขารู้สึกดีๆกับคุณมาก เขายังถือคุณไว้ในมือเลย เขายังวางคุณไม่ได้ เขายังปล่อยวางความรู้สึกไม่ได้ คุณเป็น The Empress เลยนะ ระวังนะคะ ในบางคนระวังการก่อกำเนิดการตั้งครรภ์ ถ้าคุณมีแฟนระวังแฟนคุณไปทำเขาก็ท้อง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็ระวังตั้งครรภ์ด้วย คุณเป็น The Empress ของเขาค่ะ The Empress คุณอาจจะดูแลเขาได้ดี support นานไงเงิน support เขาดี ทั้งเรื่องของความช่วยเหลือ ทั้งเรื่องของเงินทอง ทั้งเรื่องของจิตใจเสื้อผ้าหน้าผม ดูแลเขาดีมาก เหมือนเป็นแม่ดูแลลูก ประมาณนั้น เขาก็เลยมีความผูกพันกับคุณ และเขาก็ฉลาดในการที่เขาจะยืนอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ Two of Cups Love Love เขาบอกเขารักคุณอะ แต่มันเป็นรักที่ยังไงล่ะ มันเป็นรักที่ถ้าถามว่ารักเราจริงก็คงไม่ทิ้งเราไปปะอืม รักแบบไหน เขารักตัวเองหรือเปล่า Justice บางคนอาจจะมีการหาข้อตกลงร่วมกัน บางคนอาจจะคบกับทหารตำรวจราชการ สสอบต กำนันผู้ใหญ่บ้าน อัยการ ทนายความ รักครั้งนี้น่ะ The World คุณอาจจะคุยกับราศีตุล มีความรู้สึก รักครั้งนี้มันมีพลังงานของคนที่คิดว่าฉันทุ่มเท ให้กายให้ใจแล้วได้อะไรกลับคืนมาบ้าง ไม่ได้ ได้อะไร ได้ความรู้สึกที่มันเจ็บปวด ได้ความรู้สึกที่มันเป็นทุกข์ ได้ความรู้สึกที่มันไม่ happy เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักเนี้ยเขาเหมือนว่าเขามีความรักกับคุณ แล้วที่เขาไปเพราะว่าเขารู้สึกว่าการมีความรักแต่รู้สึกโดดเดี่ยว การมีความรักแต่ต้องวิ่งตาม ซึ่งเขาอาจจะเป็นข้ออ้างของเขาก็ได้นะ มันอาจจะเกิดการกระทำหรือมันเป็นข้ออ้างของเขาที่เขาว่าเขาจะเรียกร้องจากคุณอ่ะ อ่า ประมาณนั้นนะจ๊ะ อ่ะ หนึ่งถึงสิบหกนี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงคะ มีคนหันหลังไปแล้ว ไปอย่างไวเลยด้วย ไปไม่กลับด้วย เพราะการทะเลาะกันเหรอคะ เพราะทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆยันเรื่องใหญ่ เพราะความรู้สึกของการไม่แคร์กัน ในสถานการณ์นี้เนี่ยมีคนไม่แคร์ อีกคนนึงแคร์มากมาย แต่อีกคนนึงไม่แคร์ และดึงบุคคลที่สามเข้ามา รักครั้งนี้อาจจะมีบุคคลที่สาม มีพลังงานของคนอื่นเข้ามายุ่งยากมากเกินไป อาจจะเพื่อนเพื่อนคุณไม่ชอบเขา พ่อแม่คุณไม่ชอบเขา ไพ่เป็น vice versa ได้ แต่มันยังมีการไปไปกลับกลับกันอยู่ สามดาบค่ะสามความสามคน มันมีคนแน่ๆ เข้ามามีบทบาทและอิทธิพลกับจิตใจของเขาของคุณทำให้ความสัมพันธ์นี้ยากต่อการที่จะไปต่อ เครียดจิตตกนอนไม่หลับ อืม เจ็บนะ สามดาบคือความเจ็บช้ำน้ำใจ เจ็บอยู่ในที่เดิมๆ Judgment เขาอยากได้รับการปลดปล่อยจากความรู้สึกนี้ คุณล่ะ คิดยังไงกับเขาคะ The Devil คุณมีคู่แล้วไหม เสา คุณเป็นคนมีครอบครัวหรือใครสักคนในที่นี้มีคนข้างกายแล้ว การแอบคบแอบคุยลักลอบคบกัน การแอบมีความสัมพันธ์ลับๆรู้กันอยู่สองคน คุยกันอยู่สองคน หรือบางคนนะรู้ แต่บางคนไม่รู้ สามถ้วยค่ะ คุณอยากเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้เพราะคนเจ้าชู้ คุณกลับไปรักใครสักคนหรือไปหวั่นไหวกับใครสักคนที่เขามีเจ้าของแล้วหรือเปล่า หรือคุณมีเจ้าของแล้ว แล้วคุณไปหวั่นไหวกับใครที่เข้ามา คนคนนั้นสามารถตอบโจทย์คุณได้ ตอบความต้องการ ตอบความรู้สึก เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนละมุน หรือคุณเองอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้นะ คุณเจ้าชู้ก็ได้เสาไพ่เป็นไวเบอร์ซ่าได้ เป็นคนเจ้าชู้ไม่รู้จักพอ เป็นคนชอบหวานเสน่ห์ เป็นคนชอบแสดงความ ชอบแสดง อะไรอะออย ชอบออยปะประมาณนั้น คุณอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อ่า ประมาณนั้น คุณน้อยใจในความสัมพันธ์เนี้ย เพราะว่าคุณน้อยใจว่าเขากำลังดึงใครสักคนเข้ามา เป็น เครื่องต่อรองในความสัมพันธ์ ประมาณนั้น เขาจะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไหม เขาอยากได้ความช่วยเหลือ หรือเขาคิดว่าเขาช่วยเหลือคุณทุกๆอย่าง ทุกๆด้าน แต่สิ่งที่เขาได้กลับไม่มีอะไรเลย The High Priestess อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง มีความรักเยอะ มีคนในความรักเยอะ หรือรักกัน รักครั้งนี้รู้กันอยู่สองคน คุยกันอยู่สองคน เป็นรักลับๆ นั่นไงจริงด้วย The Devil มาการันตีว่ารักครั้งนี้เป็นรักลับๆ เขาก็เลยไม่แน่ใจว่า ความรักครั้งเนี้ย มันเป็นความรักจริงๆป่ะ มันเป็นความชัดเจนได้ป่ะ เขาถึงเดินจากไป เขาจากคุณไป หรือคุณจากเขา ใครเทใครคะเสา มันรู้อยู่ว่าในความสัมพันธ์นี้มีความเป็นไปได้ คุณก็รู้ เขาก็รู้ ต่างคนต่างรู้อยู่แก่ใจ และไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้เลย สิบดาบเขานอนจมกองเลือดดิ้นกระเดวกระเดวกระเดวอยู่ตรงนี้ ความรู้สึกรัก ความรู้สึกหลง ความรู้สึกทุ่มเท ความรู้สึกต่างๆ มันทำให้เขาต้องเจ็บปวด การคาดหวังกับอะไรก็ตาม ซึ่งมันไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวัง ทำให้มันเกิดความทุกข์ทรมาน บางคนร้องไห้ บางคนเสียใจ ที่ใครบางคนดึงบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ มีการนอกใจ นอกใจ นอกกายกันด้วยแหละ เขาจะทำอะไรไหม ไม่ เขาจะเดินออกไปค่ะ ไพ่เป็นไวเบอร์ซ่าได้ คุณล่ะ จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้คะ เก้าถ้วย คุณมีคนเยอะเหรอ คุณมีช้อย คุณมีทางเลือก คุณมีคนในความสัมพันธ์ คุณมีความลับ หรือคุณเองก็มั่นอกมั่นใจในตัวคุณเองว่าถึงไม่มีเขา ถ้าเราตัดเขาออกไปจากชีวิต เราก็มีคนในตัวสำรองในความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชาย คุณอาจจะ take action โดยการทักเขาเพื่อล้าง เพื่อรั้งเขากลับมาอีกรอบหนึ่ง อาจจะไปแสดงออกถึง การกดไลค์กดแชร์ แสดงออกถึงคอมเมนต์ ไปแสดงออกในโซเชียลให้คุณรู้ว่าคุณยังแคร์ยังต้องการเขาอยู่ แต่ถ้าถ้าทักไปแล้วเกิดการทะเลาะอาบางคนทักกันไปเกิดการทะเลาะกันหนักกว่าเดิมด้วยนะ ระวังด้วย ระวังความใจร้อนด้วย เพราะและระวังด้วย ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้ว คุณมีครอบครัวแล้ว มีลูกสองคนหรือเขามีครอบครัวแล้ว ระวังความลับของคุณจะแตกนะจ๊ะ คือใครบางคนมีครอบครัวจริงๆ เพิ่งรู้ หรือว่ารู้ตั้งนานแล้วก็ไม่รู้ แต่สร้างความเสียใจให้มาก และคุณก็กลับมารักตัวเอง แต่คุณตัดเขาไม่ขาด แต่ในบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซตัดสัมพันธ์สวาทกันเรียบร้อย แต่ ยังตัดเสร็จแล้วเนี่ย ก็ยังคิดถึงกัน ก็ยังมีการง้อกันอยู่ อืม อ่า เขากับคน เขาถ้าเขามีคนใหม่นะ ถ้าเขามีนะกรณีคนนี้เขามี ถ้าคนเขามีคนใหม่ คนเขากับคนของเขาเป็นยังไง The Hangman ค่ะ สามดาบค่ะ สี่ถ้วยก็ไม่ดีเท่าไหร่ Judgment ก็ไม่ดีค่ะ เหมือนเหมือนคนของเขาจะรับรู้นะ ถ้าเขารู้ คือหมายถึงถ้าเขาแอบคนของเขามา ความลับมันถูกเปิดเผยหรือเปล่า เขาก็เจ็บนะ ความสัมพันธ์นั้นก็ไม่ได้ดี ไม่ได้ดี ไปแบบเวรกรรม เวรกรรม ไปแบบเจ็บๆ ไปแบบทุกข์ๆ ไปแบบการเฝ้ารอ ไปแบบมีคนสามคนกระเตงกันไป แบบนั้นเลย อืม อ่ะ ไปต่อซิ ถ้าความในใจของเขา ถ้าเขาบอกคุณได้ เขาจะบอกอะไรกับคุณคะ สิ่งที่เขาอยากบอก สิ่งที่เขาไม่เคยบอก ความในใจของเขา ความในใจของเขา รักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชาย ที่ผ่านมาที่คุณทำอะไรกับเขาก็ตามนะ เขาก็ไม่ได้แคร์เก้าถ้วยคือการรักตัวเองค่ะ การรักตัวเองมั่นใจในตัวเอง เขาบอกว่าถ้ามันจบลงไปมันพัง คุณจะจบก็จบเขาไม่ได้แคร์ เพราะว่าเขาเป็น The Fool เขาก็ไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนจีรังถาวร แต่ถ้าอยากมาก็มา แต่ถ้าอยากไปเขาก็ตัดได้ เขาไม่ให้ความสำคัญกับคุณเลยอะจริงๆ แต่ถามว่าเขาเดินไปข้างหน้ากับคนใหม่ๆของเขามากกว่า เพราะเก้าถ้วยเป็นคนที่มีความลับปิดบังซ่อนเร้น ในขณะที่เขาคุยกับคุณหรือขณะเขามีคุณน่ะ เขาก็คุยกับคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้แคร์ มันเป็นความรู้สึกที่ถามว่ารักไหม มันไม่ได้เป็นความรู้สึกรักขนาดนั้นมั้ง ตัดได้อ่ะพร้อมตัดได้ พร้อมเลิกได้ เขาก็ไม่ได้คิดจะจริงจังในความสัมพันธ์ The Fool เป็นลักษณะของเล่นลาล่องลอยไม่มีคุณกับจีบคนอื่น เออไม่มีคนอื่นก็ไปต่อไปเรื่อยๆ ประมาณนั้น เพราะอย่างที่เขาอยากจะบอกคือ ถ้าเธออยากจะจบความสัมพันธ์นี้ สิ่งที่เขาอยากจะบอก ถ้าเธออยากจะจบความสัมพันธ์นี้ หรือคุณอยากจะจบความสัมพันธ์นี้ ก็บล็อกกันไปเลย ตัดใจออกไปเลย ก็ไม่ต้องมาขอโอกาสจากกันแล้ว ก็ไม่ต้องกลับมามองหน้ากันแล้ว ก็ต่างคนต่างไป อะไรอย่างเงี้ยว่านั้น อืม ถ้าคุณบอกเขาได้คุณจะบอกอะไรเขาบ้าง เสา ถ้าคุณบอกเขาได้ King of Swords คุณก็ทำท่าเข้มแข็งค่ะ คุณก็ทำท่าแข็งกร้าวใส่เขานะ The Empress อือหือ คุณมีเงิน มีหน้าที่การงาน มีชีวิตที่ดี คุณอยากได้ความสัมพันธ์นี้ คุณน่ะทำเป็นเสแสร้งว่าจะตัดเขา ทำเป็นบอกว่าฉันไม่ได้แคร์ ฉันไม่ได้ไม่ ฉันไม่ได้สน แต่ในใจของคุณคิดถึงเขามาก ในใจของคุณเนี่ยคุณอยากได้เงินเหรอ คุณรวยหรือเขารวยเนี่ย คุณอาจจะเอาเงินไปง้อเขาเหรอ คุณจะเอาเงินไปล่อเขา หรือเขาอยากได้อะไรจากคุณ ถ้าคุณเอาเงินไปง้อเขา เขาก็กลับมานะ เนี่ย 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 เงิน ไอเนี้ย เนี่ย เนี่ย The Devil กับ Ace of Pentacles เงินซื้อได้ค่ะ เงินซื้อได้ เงินซื้อได้ เงินซื้อคน เงินซื้ออะไรไม่ได้ แต่เงินซื้อคนคนนี้ได้ เงินผลประโยชน์ได้ คุณเอาเงินไปเปย์เขาแล้วก็กลับมา หรือไม่ใช่เงินก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องเซ็กก็ได้ เขาอยากได้เซ็กก็ได้ หรือถ้าคุณมีงาน หรือคุณ คุณเป็นคนที่หนุนเขาในเรื่องของการงานต้อง support ติดต่อประสานงาน และคุณสามารถช่วยเหลือเขาได้เนี่ย ก็เอางานไปล่อก็ได้ อะไรก็ได้ล่อเขาได้ เพราะว่าความจริงใจไม่มีไง เพราะฉะนั้นถามว่าสิ่งที่คุณจะบอกเขาคือ คุณคิดนั่นแหละ ว่าคุณจะไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้หรอก เพราะเขาอาจจะยังมีผลประโยชน์กับคุณอยู่ก็ได้ ไพ่ใบนี้อาจจะสลับกันได้นะ เขาไม่มีผลประโยชน์กับคุณ คุณก็มีผลประโยชน์กับเขา คุณอาจจะยอมยอม เพราะคุณมีการวางแผนอยู่ คุณอาจจะยอมยอม คุณอาจจะพูดจาดีๆ คุณอาจจะเอาเซ็กไปล่อ คุณอาจจะเอาเงินไปล่อหรือผลประโยชน์ไปล่อเขา เพื่อให้เขากลับมาในความสัมพันธ์ จริงๆ คุณบอกคุณไม่สนไม่แคร์ไม่มายหรอก แต่สน เพราะ Devil มันเป็นไพ่ความผูกพัน เลิกกันไม่ได้ รู้ว่ามันไม่ดี แต่มีกันก็ไม่สุข แต่ก็อยากมีกันไว้ในชีวิต เพื่ออะไร เอาไว้ตอบสนองปัญหาและความต้องการก็ได้ ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ ขอไพ่แนะนำห้าใบให้กับเสาค่ะ ขอไพ่แนะนำห้าใบกับเสา ไพ่แนะนำบอกว่า The Hermit คิดดีๆไตร่ตรองดีๆ ทบทวนดีๆ อยากไปบวชนะคะปลีกวิเวกเพราะความเศร้าใจที่ใครสักคนไม่อยู่ คุณอาจจะคุยกับราศีกันย์ เพราะความใจร้อนของใครบางคนทำให้ทุกอย่างมันบานปลายมาเป็นแบบนี้ Justice เพราะความไม่เท่าเทียม เพราะความไม่ยุติธรรม เพราะความรู้สึกที่ที่ตอนนั้นอารมณ์รุนแรง พร้อมตัด พร้อมไฟ พร้อมเผชิญ พร้อมทุกอย่าง เพราะความโมโห King of Cup แต่ใจจริงๆรักเขา ไม่ได้อยากพูดให้เขาเสียใจ อาจจะอยากพูดให้เขาสำนึก อาจจะอยากพูดให้เขาคิดได้ อาจจะอยากพูดให้เขาเสียดาย สิบไม้เท้า วางลงไม่ได้ เจ็บปวด เดินออกไปก็เจ็บปวด อยู่ก็เจ็บปวด ตรงไหนก็ไม่มีตรงใจที่จะไม่เจ็บปวดเลย เจ็ดถ้วย คุณยังไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงดีเลยกับความสัมพันธ์นี้ คุณไม่รู้ว่าจะอยู่ต่อหรือจะพอแค่นี้ จริงๆคำตอบมีในตัวคุณเองแล้ว เสา คุณรู้ทุกอย่างกับความสัมพันธ์นี้ คุณรู้ว่าเขาต้องการอะไร บางครั้งคุณอาจจะรู้ว่าเขามีใครด้วยซ้ำ แต่คุณแค่ไม่ยอมรับความจริง คุณหลอกตัวเอง คุณยังเพ้อฝันอยู่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นจริงได้ แต่จริงๆคุณรู้หมดแต่อดไม่ได้ คุณรู้แต่คุณหลอกตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นไพ่แนะนำว่า ความรักครั้งนี้มันจะได้ความยุติธรรมได้อย่างไร ถ้ามันมีคนมากกว่าสองคนขึ้นไป ลองตองดู คิดดีๆ ไพ่ของ The Hermit การคิดการไต่ตองการทบทวนเพื่อหาทางออกให้กับปัญหา การหาทางออกให้กับปัญหาครั้งนี้ของคุณคืออะไร อย่าบอกว่าอะไรก็ยอมเพราะรักเขา หนูรักเขาอาจารย์ ถ้าคุณยอมครั้งนี้ คุณครั้งที่หนึ่งมีครั้งที่สองมีครั้งที่สามมีครั้งที่สี่มี คุณก็จะอยู่ในวังวนด้วยการมีเขาไปตลอด คุณถ้าคุณยังหลอกตัวเองแล้วไม่ยอมอยู่ในความเป็นจริง สิ่งที่คุณต้องระวังมากที่สุดคืออะไรรู้ไหม ไม่ใช่ใจคนหรอก ใจคุณเองนั่นแหละสาว เลิกหลอกตัวเองได้หรือยัง เลิกเพ้อฝันได้หรือยัง เลิกมโนได้หรือยัง ทั้งทั้งที่คุณรู้อยู่ทุกอย่างในความเป็นจริง คุณก็ยังหลอกตัวเองไปวันๆหนึ่งหรือเปล่า ว่าความรักนี้มันจะดี เขายังรักคุณ เขายังแคร์คุณ เขามาพูดแบบนี้ คำพูดของคนบ่งบอกอะไรไม่ได้นะคะ คำพูดของคนไม่น่าเชื่อถือในทุกๆคน ยกเว้นสักแต่ว่า คำพูดของคนพูดแล้วทำได้ แต่ในบางคนเขาใช้พูดสักแต่ว่าพูด พูดแล้วทำไม่ได้ พูดเราไม่มีอยู่จริง หลอกไปวันๆหนึ่ง คุณอาจจะรู้ทุกอย่างแหละ ตื่นจากความฝันซะ ตื่นจากภาพมโน ตื่นจากว่าให้ตื่นรู้ความเป็นจริงซะว่าความเป็นจริงที่คุณเจออยู่ไหนคืออะไร แล้วก็อย่าหลอกตัวเองต่อไป ยอมรับในสิ่งที่เป็น ยอมรับในสิ่งที่เผชิญ และคุณจะหาทางออกให้กับปัญหานี้ได้ ถ้าคุณไม่หลอกตัวเองนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ